วิธีเต็ตให้สมองของเขานี้เหลือเพื่อที่จะสร้างไอเดียหาเงินหาคาเหตนในแต่ละมือสิ่งนี้มันคือเทคนิคนะเจ้าถ้ามือนี้เฮาบ่าเข้าใจเฮาบ่าสามารถจัดการแต,แต่ละมือแต่ละเว้นของเฮาได้เนะี่ยแต่ละมือเฮามันจะไหลไปกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาแล้วหมดมือมดเว้นไปสื่ๆอๆคําฮุงคําฮุงใหญ่ย้อนกินเขา้าเท่าย้อนเกิดดุลสื่อแล้วมัน่เกิดดอกออกผลอีอย่างในชีวิตฉะนั้นแล้ว สิ่งนี้ตุ๊กตามาตกผลึกม,มันเป็นสิ่งที่ตุ๊กตาอ,อยากแช่นะถ้าผายเอาไปเห็ดได้นะสิ่งนี้มันคือของฟรีที่เจ้าเห็ดได้เลยแล้วมันเจได้เจ้าเกิดผลหับแน่นอนตุ๊กตากล้าเอาตัวเองกะรันตีให้พอตุ๊กตาเห็ดมาแล้วลามันได้ผลเนาะหนึ่งคือ,อยาเอาเข่าสิ่งใดที่มันบดีสิ่งใดที่มันเป็นแนวเนกาทีฟสิ่งใดที่มันรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานหลบๆนะ พยายามโบต้องเอาเข่าเจ้าคือเขาจะเปิดฟีดขึ้นมานะในเฟซบุ๊กนี่นะเนาะจะเจอเรื่องโอ้โหดราม่าอย่างมากมายเลอเกิดในแต่ละมือพยายามเอาออกแต่เจ้าเอาสิ่งเหล่านี้ออกโดยการป้องกันโดยทีเจ้าโบต้องหับหูสิ่งเหล่านี้หลายมันจะเหตุให้รบกวนความคิดรบกวนพลังงานเจ้าอือคูจหยกตัวอย่างอย่างเช่นเมื่อนนี้นี่นะถ้าว่าเจ้า ส่ิดขึ้นไปแล้วเจ้าเจอคนที่เจ้าหมันไส้นะแล้วเจ้าหมันไส้ผู้เนี้ยเจ้าบุหมักผู้เนี้ยแล้วเจ้าก็เข้าไปซองชีวิตราวนี่กันหนึ่งสาเหตุที่เหตุให้แบบมันมีอารมณ์คุณมัวอยู่ในใจคือบุผิดนะในการที่เจ้าจะมีไผ่สักคนหนึ่งแล้วเจ้าสั่งคนนั้นนะนะบุผิดเลยไว้เออเจ้าสั่งได้แต่เจ้าอย่าเอาสิ่งเหล่านั้นหันมาหลบกวนจิตใจของเจ้าถ้ามือนี้เขาเห็นแล้วมันยังค้าใจเขาอยู่เห็นปุ๊บก็ค้าใจอันเนี้ยหนึ่งสิ่งที่เจ้าต้องตัดออกละ ยาไปติดตามคนทีเจ้าสั่งแล้วมันเปลืองพลังงานสมองอืหรือข่าวลบๆต่างๆต,ตุกตาลน,นั้นลบทุกอย่างลบทุกอันทีแบบมันมาแล้วรู้สึกว่าลบปวดสมองตุกตาเลยเกิดน,นะข่าวอีอ๋ๆงป็นตขาขากันฟันกันแม้แต่หนกระแสตุกตายังบอกเลยเพจหนกระแสตุกตาบอกเลยเรต้องเอามาฟังตุก สำหรับตุกตาได้ผู้ใหเจ้าฟังแล้วแต่เด้ออันนี้โบเมนโบเมนมาจะมาเว้าใไห้หรือเจ้าผู้ต้องฟังคือตุกตาสําหรับตุกตาตุกตาผู้สึกว่าบางเรื่องมันมันเยอะมันเยอะมันเข้าสมองมันไม่ใช่เรื่องของชั้นเนี่ยเออไม่อยากฟังไม่อยากรับรู้อะไรอย่างประมาณนี้นะสาหรับทองตุกตาตุกตาบอกหมดอันใดดราม่าหนักหักดราม่าจบบทสิ้นตุกตาบอกทําเยอะเกินแล้วตุกตาหูสึกว่าจิตของตุกตาไหลไปกับเรื่องนี้แหละตุกตาบอกแน่ตุกตาหิดสิ่งนี้เพื่ออย่างเพื่อป้องกันพลังงานของตัวเอง ยิ่งคนไหนที่เจ้าหมั่นไส่และเจ้ายังไปคุกคีไปเบิง่งไปซองเฟซเขาไปเบิง่งชีวิตเขาเออนั่นแหละเปลืองพลังงานที่สุดแล้วสมองของเจ้าจะบนเหลือพื้นที่ในการที่จะเหตุให้เจ้าคิดหาเงินหาคําคิดไอดอรไอเดียปิ้งแวบบขึ้นมาในเรื่องคอนโทรลคอนเทนต์ในเรื่องการเหตุจังไรให้ธุรกิจจะเติบโตมันจะบบคอยปิ้งแวบบ็บอืมเพราะว่าเขาหมดพลังงานไปกับเรื่องพวกนี้แล้วและสิ่งที่สองสิ่งที่ตุกตาเหตุนะตื่นมาปุ๊บโบเฝ้าจับโทรศัพท์ขึ้นมาเคลียเบิง่ง เบิ่งงานเบิ่งเฟซบุ๊กบอฟ้าจ้าเขาห้องน้่กับบต้องเบิ่งสำหรับของตุกตาได้เพราะว่าหยังพอเขาเบิ่งปุ๊บนะเขาไหลละเขาถึกสักจุ๋งล่ะเขาไหลไปกับเวียกกับงานไปกับเอฟมิติงซิงกะเบลตุกตาจะบอให้สิ่งต่างๆมันดึงนาทีทองของชีวิตของตุกตาเด็ดขาดที่ว่าวันนี้โบเมนโบเคยเหตุได้เคยเหตุมาแล้วแล้วมันพังมือนั่นเป็นมือที่เจ็บเส้นที่สุดทำมือไหนที่จับโทรศัพท์ขึ้นมาเบิ่งก่อนที่จะเหตุกิจวัตรของตัวเองนะ เมื่อนั้นเป็นมือทีพังที่สุดเป็นทุกข้างเป็นทุกเทือทีเหตุเทศมาหลายทางละก็เลยยอมยอมตุกตาตื่นมาปุ๊บตุกตจาจะบบจับโทรศัพท์เถือเบิงแค่เบิงมง จะบวบเบิงเรื่องอื่นเน็ตขาดเบิงได้ยังเดี๋ยวคือเบิงโมงอ่ะปุ๊บขึ้นตื่นขึ้นมาสําหรับตุกตาหลาผัยจะเอาไปคัปเปี้เห็ดกันได้หมดเลยเด้อตุกตาจะเห็ดกิจ,จวัรนาทีทองของตุกตาก่อนตุกตาก็จะมีเวียกของตัวเองเนาะตื่นมาตุกตาก็จะสวดมนต์ไปนั่งสมาธิไปยืนตากแดดเอาวิตามินอีเข้าห่างกายเดืนตากแดดประมาณ15นาทีตุกตาก็จะเห็ดแบบเนี้ยจะวนไปแล้วก็ทรงลูกทรงเต้าขึ้นลดไปหงเฮียนแล้วก็กินขา่ากินน้ำอำ่ำน้ำ,อ,ำนอ่ำในอ่าเรียบร้อยทุกอย่างละจิตใจดีผ่อนคลายล จับโทรศัพท์ขึ้นมามากวดเวียกปวดงานต้องมีอย่างแดที่ต้องเฮ็ดอีอย่างแดแบบใดแดอ่ามือนี้แอดมินมีอย่างที่ต้องเฮ็ดที่ต้องเคียยวคอยต้องเฮ็ดอย่างอ่ามาเบิง่งจากเบิง Facebook ่งเฟซบุ๊กหน่อยหนึ่งเบิ่งเข้าไปผิวใจตัวเองนิดนึงอ่าเบิ่งได้แนี่ตุ๊กตาเฮ็ดจังสิล่อไปไส้ไหม เาไปลองหานาทีท้องของตัวเองตอนเศร้าะนะมันเป็นนาทีท้องของทุกคนนะลองหากิจวัตรอีกอย่างที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าเย่ข่ <Yeah! S 1> อยสนละล้วมือนี้ข่อยสมอลวินเป็นมือทีข่อยเริ่มต้นวันทีข่อยแฮปปี้เฮ็ดอย่างกาะยะให้ตัวเองภูมิใจในตัวเองออกกําลังกายมือละหนาทีนั่งสมาธิมือละส3านาทีอ่นานหนังสือมือละหน,นึหนาลนนะแล้วแต่เจ้าแล้วแต่เอาทีเจ้าเห็นคุณค่ขาของมันไปเห็ดเบิงเนาะ มือนั่นทางมือของเจ้ามันจะได้เป็นมือที่ดีอืมและก็สิ่งที่สามระวางมือนั่นนะนะระวางมือหันให้เจ้าได้เสพ สิ่งดีๆเข้าในหางกายเซฟให้มันให้มันได้สมองเขาได้กลิ่นสิ่งที่ดีสมองเฮากับหางกายเฮาคือกันนะเฮากินสิ่งที่ดีต่อสุขภาพสุขภาพเขาก็ดีสมองเฮาเขาเซฟสิ่งที่ดีเข้ามามันก็นจะมีสุขภาพจิตที่ดีลองฟังพอดแคสต์บอหรือว่าคลิปสั้นบอถ้าไผาคิดว่าคลิปสั้นบอผู้จะฟังไผ่มาฟังคูทุกตาก,ก็ได้คู่ทุกตาก,กับว่าว่าให้ฟังอยู่คลิปห้านาทีสามนาทีมาฟังมาเลือกฟังอ่าแบบนี้ก็ได้มื้อละสักคลิปมื้อละสักสองคลิปแล้วแต่ ให้ได้ฟังฝึกให้เป็นนิสัยฟังตอนกินขา้าวบอกฟังตอนข้าวห้องน้ำแล้วระวังตอนสวยหันบอกหรือว่าอีหยังก็ได้ระวังที่้อว่างนะห้านาทีสิบนาทีมันบ่เป็นอย่างเลยมันบ่ได้เสียเวลาซิมิตอย่างเลยลองเบิง่งเจ้าเหตุสามสิ่งนี้สิ่งที่ตุกตาว่าวไมา่รลองเอาไปใส้กับซีวิตแล้วเจ้าจะมีไอเดียในการคึดในการหาเงินในการเจ้าขึ้นคอนเทนต์บอกเดี๋ยวมันจะขึ้นออกเจ้าคิดงานบออกเดี๋ยวมันจะคิดออก เจ้าแก้ปัญหาบบตกเดี๋ยวมันจะคิดตกมันจะเป็นอย่างซี่ตุกตาลองว่านี่บเมนลองด้ามเดือดแล้วตุกตามาว้าวไร้ตุกตาลองมาเป็น3ปีแล้วเจ้าตุกตาเห็ดสิ่งนี้มานน่นะตุกตาวนลูกกับเรื่องนี่นี่ตุกตาก้าวว่าได้เต็มปากว่าสิ่งที่ตุกตาเห็ดสามิงนี้นน่นะมันได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันฟรีน้ำซิงนี้มันฟรีโดยที่โบมีไผ่ต้องเสียเงินหนังทั้งนั้นแต่ มันยากอย่างเดียวคืออาศัยวินันเฮ็ดด้ามมือบบเห็นผลไลยด้ามเดือนกันยังบบเห็นผลต้องเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกเป็นเดือน2องเดือนสามเดือนปีสองปีสาม,สามป,ป,ามปีเดี๋ยวจะเริ่มเห็นผลและโตเจ้านะ่ะจะเปลี่ยนไปเจ้าจะบบอยากหนุ่งเรื่องชาวบ้านเจ้าจะอยากมีแต่พัฒนาชีวิตตัวเจ้าให้มันเจ้าดีขึ้นเจ้าจะเป็นคนที่เย็นขึ้นเจ้าจะเป็นคนที่ดีขึ้นดีงามนะนงอีหลีน้องไปไส้เบื้องโคูตุกตาเฮ็ดแล้วมันมันได้ผลดีครูอยากมาแชร์ต่อเนาะเอาไปลองเฮ็ดเบื้องเราม่น ที่เห็ดแล้วได้ผลหับหรือว่ามักในเวนี่ลองพิมพ์ใหมครูแดวว่าหมักเนาะเดี๋ยวข้างหน้าคูจะมาแชร์เคล็ดลับที่ครูทุกตายเห็ดให้ตัวเองเป็นคนใหม่ในห้างเดิมในแต่ละเดือนแต่ละปีให้ฟังเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวายดี